I don't cook, I don't clean, but let me tell you, I got this ring.
Ay, ay. Gobble me, swallow me, drip down inside of me. Quick jump out for you, let it get inside of me. I tell them where to put it, never tell them where I'm about to be. I run down on them before I have a running me. Talk your shit, bite your
สวัสดีครับ
สวัสดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง13 Comic นะครับ วันนี้ครับอยู่กับผมนนท์13 Comic แล้ว
ผมปังโจ๊กเกอร์
วันนี้นะครับพวกเราสองคนก็จะมารีวิวดาบ lightsaber ทั้งหมดนะครับ ที่พวกเรามีนะครับ
เห็นไหม เท่มากเลยครับเพื่อนๆ มาก็จะเป็น lightsaber พวกนี้แหละครับ ก็ก่อนเริ่มอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง13 Comic ด้วยนะครับ
มาเอาให้ถึง100 sub ล้าน sub ไปเลย
ใช่ครับ
มาเลยครับ คือ ตอนแรกเราก็แบบมีแบบเยอะมากแล้ว lightsaber อันนี้ก็จะเป็น lightsaber ของ
ลุคสกายวอล์กเกอร์แล้วก็อนาคินสกายวอล์กเกอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของดาร์ธเวเดอร์นะครับ
อันนี้
เนี่ยก็กดตัวนี้มาก็เปิดแสงมาครับ
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นของดาร์ธเวเดอร์อีกอันครับผมที่ผมมี นี่ครับ
แต่อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่
ครับ
โอเคมา เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยว่ามันทำอะไรได้บ้าง โอเคมาลองดาบก่อน
เนี่ยวิธีปิดก็ยากนิดนึงนะครับผมมีความยุ่งยากนิดนึงเพราะว่ามันเก่าแล้วครับผมซื้อมาที่ญี่ปุ่นนานแล้วครับ
โอเคครับ คือหลายคนอาจจะเห็นว่าสองอันนี้ครับเห็นนะ หลายคนอาจจะงงว่าสองอันนี้มันคืออะไรนะครับอานนท์บอกคนดูด้วยว่ามันใช้คืออะไร
มันคือนะครับตัวต่อนะครับที่เอาไว้ต่อกับ lightsaber อื่นๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับสีแดงผมได้แถมมาจากนี้ครับ ก็แบบใส่เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ล็อกอย่างเงี้ยก็มาใส่ต่อกับอันนี้ได้ครับ ล็อกเหมือนดาบดาร์ธมอลเลยครับ
มัน คือ ใช่ คือมันจะเป็นล็อกเฮ้ย เท่
เชโด
ยังยาวเลยดูเพื่อนๆยาวจนออกนอกเฟรมอะคิดดู
เนี่ยดูดิ เนี่ยโอ้ยแบบยาวกว่าผมสองคนนั่งต่อกันอีกอะ
เฮ้ยเท่
ก็ประมาณนี้นะครับผม
อันนี้มันก็ต่อกับดาบสีฟ้าได้ด้วยนะ มันต่อได้หมด อันนี้ก็จะเป็นตัวต่ออีกอัน มา เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูกันว่ามันแบบมีแบบฟังก์ชันอะไรได้บ้าง คือ บอกเลยนะครับ คืออันนี้ไหนแบบบอกทีละอันเลยว่าอันไหนราคาเท่าไหร่ เอาโดยประมาณ
อันนี้นะครับราคาที่ซื้อมาก็ประมาณ800 บาทครับเป็นเงินไทยนะ
800 บาทอู้
ส่วน อันนี้นะครับก็ ผมจำไม่ได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าผมซื้อมานานแล้วครับจากที่ญี่ปุ่นนะครับประมาณ4-5 ปีที่แล้วนะครับ
คิดว่าคาดว่าประมาณเท่าไหร่ ลอง
500 บาทครับ
เดาๆ
500 บาทเพราะว่ามันไม่มีแสงฮะ
แล้วนี้อ่ะ
อันนี้ก็800 บาทกันครับซื้อมาพร้อมกับอันนี้เลยมันเป็นแบบรุ่นเดียวนะครับผม
เท่ นี่อย่างเท่เลยมาเราก็จะมาบอกว่ามันทำอะไรได้บ้างนะมาเดี๋ยวเราจะเริ่มจากอันเก่าไปใหม่ อันนี้อันเก่าสุดทำอะไรได้บ้าง
อันเก่าสุดนะครับก็จะปิดแบบ ข้อดีที่ผมชอบนะครับก็มันจะปิดแบบมิดอย่างเงี้ยนะผมชอบนะปิดสุดเลยแล้วก็วิธีแบบเอาดาบมาเชดฟังเสียงแต่ข้อเสียนะครับที่ผมไม่ชอบคือดาบมันไม่ยาวนะครับแบบดาบมันไม่ค่อยยาวอันนี้แบบดาบมันจะสั้นเกินไปลองเปรียบเทียบกับอันนี้ดูนะฮะขอโทษนะครับเพราะว่ามันเก่าแล้วเนี่ยมันจะแบบเนี่ย
ปิดสุดเลย
แต่ด้ามอะจับอะอันเนี้ยยาวกว่าแต่ถ้าปลายดาบเนี่ย อันเนี้ยก็จะสั้นกว่านะครับถึงผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ
โอเคครับส่วนตรงด้ามจับนะครับคือมันก็จะเป็นพลาสติกนะครับ นะมันจะเป็นพลาสติกตรงนี้ ส่วนตรงนี้ครับคืออันนี้ก็อีกอย่างที่ผมชอบเอาดูดีๆ ตรงนี้เห็นไหมครับคือมันจะเหมือนเป็นแบบที่ห้อยกับตรงตามแบบขอบกางเกงนะ อธิบายให้ตรงนี้
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบเหมือนแบบที่เกี่ยวอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวแบบ เกี่ยวกับตัวเข็มขัดอะไรพวกนี้ครับผมของพวกเจไดหรือว่าอะไรนะครับก็จะมีหมดนะครับไม่ว่าจะพวกเจไดหรือว่าซิดลอดก็มีหมดครับที่เกี่ยวตรงนี้แบบเอาไว้เกี่ยวกับตรงนี้เวลาจะใช้ดาบเนี่ยก็แบบเปิดออกมาอย่างเงี้ยครับผม อย่างเงี้ยนะ
อันต่อมาอันนี้ครับก็มันก็เป็นดาบของดาร์ธเวเดอร์นะครับแบบเดียวกันแหละแต่อันนี้คือมันจะลงไม่สุดนะครับและอย่างอันนี้คือมันแบบเปิดเสียงไม่ได้แต่นะสามารถเปิดเสียงได้นะครับผม อันนี้คือแบบมันลงไม่สุดนะแล้วเวลาออกก็ แล้วเราเปิดเสียงมันก็จะมีปุ่มตรงนี้ ปุ่มตรงนี้แหละครับ
กดเลยกดเลย
น่ะคือผมชอบนะเวลามันแบบสะบัด ฟังเสียง เวลาโดน มา มีอะไรจะรีวิวเพิ่มเติม
โอเคนะครับสำหรับสิ่งนี้ที่ผมบอกไปก็ราคา800 บาทครับ มีข้อเสียกับ มีข้อที่ติแล้วก็ข้อที่ผมชอบนะครับหนึ่ง ข้อที่ผมชอบคือมันจะเปิดเสียงด้วยนะครับแล้วก็แบบหมุนอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็จะแบบมีเสียงนะฮะอย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับผม แต่ข้อเสียที่ผมไม่ชอบก็คือ มันจะลงไม่มิดนะครับผม แบบที่ผมชอบเนี่ยมันจะลงมิดแบบนี้นะครับผม
สังเกตนะครับคืออันนี้มันจะลงมิดคือมันจะเข้าไปม้วนด้านในเลย
ใช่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 อย่างนั้น
เป็นแบบนี้คือมิดนะครับแต่แบบนี้คือมันได้แค่นี้ครับคือมันไม่มิด
ใช่ครับ อันนี้คือข้อติที่ผมไม่ชอบนะครับผม โอเคนะครับ ก็ไปดาบต่อไปกันเลยครับ ดาบของลุคสกายวอล์กเกอร์แล้วก็อนาคินสกายวอล์กเกอร์นะครับผม
โอ้ นี่ตรงนี้คือมันจะใช้เปิดนะครับผมตรงนี้ เปิดเลย
แต่นี้เหมือนแบบจะควงไม่ได้ครับผม ควงก็ไม่มีเสียง
มันมีเสียงอยู่แต่มันอาจจะแบบไม่ดังแบบไม่ดัง คือมันอาจจะไม่ดังเท่าของอีกอันฟังดู
อ๋อ
ถ้าฟังดีๆจะได้ยินนะ
เออได้ยินได้ยิน เออ
เวลาโดน ลองเอาอีกอันมาดิเปิด
ตอนนี้แบบควงจะได้ยินเสียงว่า
เห็นนะ
ก็ประมาณนี้ครับผมแบบ
นี่
ก็ประมาณนี้ครับผม มีอะไรจะรีวิวเพิ่มเติมไหมครับผม
เอาละนะผมขอเสริมนิดนึงนะครับเผื่อใครที่แบบอยากรู้เพิ่มเติมนะครับคือเนี่ยครับเวลาใส่แบตนะครับเราก็ต้องใส่ตรงนี้ นี่ที่มันมีสัญลักษณ์นี้อยู่ เดี๋ยวนะกล้องมันยังไม่โฟกัสตรงนี้ ตรงนี้แหละครับตรงนี้นะ เราก็ต้องแบบแงะตรงนี้ออกมาแล้วก็ใส่ถ่านนะครับผม อันนี้ก็เช่นกันนะครับผมตรงนี้เหมือนกัน เราก็ต้องแบบแงะมันออกมาแล้วก็ใส่ถ่าน โอเคแค่นี้แหละที่ผมจะมารีวิวเพิ่มเติม
ดาบ lightsaber ของเราที่มีอยู่นะครับ ก็ มีแค่นี้แหละครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็ซื้อมาแค่นี้นะครับผม
เฮ้ยแต่เดี๋ยว เราไปลองดูในที่มืดนะ
ลองดู
เฮ้ยมันอาจจะเท่มันอาจจะเท่ ลองดูกันไป เฮ้ยว้าว
เนี่ยครับก็ดาบอะไรที่มืดนะครับ
ไม่ต้องพูด ควง โคตรเท่ ที่จัดดู
เนี่ย ก็มีเสียงด้วยนะมีเสียงมีแสงแล้วนะ
คือเท่นะ
เท่จริง
ลองเงียบๆเดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงอย่างเดียว ดู เท่จัดลองดิลองดิ
เชดเฮ้ยเหมือนลาวาเลยว่ะ เอ้ย
ไปพอ อย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง13 Comic นะครับผม
แล้วก็วันนี้เราก็จากลาไปแค่นี้แล้ว13รีวิวก็จบรายการแล้วนะครับผม บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ ผมโน13 Comic แล้วก็
ปักโจ๊กเกอร์
ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฮ่าฮ่า